สวัสดีครับนะนะ วันนี้มา ตัว test ครับ กบยาง Nแนครับ รูปทรงใหม่ครับ นี่คือตัว test นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่า action เป็นไง จะมาเลื้อยนะครับ น้ำหนักดีตีไกลครับผม ดีครับนั่นนะ นี่ครับเป็นตัว test นะครับ ไซส์สวยเลยทีเดียวครับ เป็นกบยางตัว test รุ่นใหม่ของ N แน ครับ ตอน set hook นี้ สาย พี อี ขาดเลยนะครับ ครับ เป็นบ่อนี้ครับ สาย พี อี ขาดเลยนะครับนะครับ แต่ดีว่ามันขาดยาว แล้วก็สาย พี อี มันลอยน้ำครับ ตัว test นะครับของ N แน ครับ ไม่ได้ทำสีครับ นะครับผม ไซส์อยู่ประมาณกิโลได้เลยครับ ตัวนี้ครับ นะครับ ตอนกัดไม่ได้ถ่ายนะครับ คือมาลอง แค่ action อย่างเดียวครับ นะครับผม โอเคครับ ยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยครับ รูปแบบใหม่ทรงใหม่ของ N แน ครับ ได้เจอกันครับ ต้นเดือนหน้าครับผม โอเคครับ